ความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆไปๆกลับๆตัดกันไม่ขาดสักที เลิกกันไปแล้วก็กลับมาคบกัน อยากจะรู้ว่าสาเหตุที่เรากับเขาตัดกันไม่ขาดเป็นเพราะอะไร และการที่เรากับเขาเลิกกันครั้งนี้ยังจะได้วนเวียนกลับมาในชีวิตกันอีกหรือไม่ ถ้าคุณกำลังอยู่ในสภาวะนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ มาดูซิว่า ตัดกันไม่ขาดสักทีมันเพราะอะไร คำถามแรกก่อนนะ คำถามแรกนะคะ ที่ตัดกันไม่ขาดเป็นเพราะอะไร เลิกกันไปทำให้กันเสียใจ แล้วก็ยังต้องวนเวียนกลับมา เป็นไพ่ชัดเจนเลยค่ะ เป็นวิบากกรรม เป็นกรรมเก่า เป็นกรรมที่ติดตัวพวกคุณมา ในอดีตชาติน่ะคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันนะคะ เคยเป็นคู่กันมา และมันมีการผิดคำพูดผิดสัญญา ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจนะคะ Energy ของไพ่ใบเนี้ยเนี่ยเกาะตรงเนินพุธเนี่ย เกาะเส้นใจเนินพุธสองรูปเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเกาะเส้นใจเนินพุธก็คือเหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นคู่กันแล้ว แล้วมันมีการแบบทำร้ายจิตใจกัน ทะเลาะกัน ผิดคำพูดกันนะ สัญญากันไว้แล้วไม่เป็นไปตามคำพูด แล้วก็ได้มีการเลิกลากันไป นะคะ แล้วก็ไพ่ใบเนี้ย อ่า ตำแหน่งเส้นอาทิตย์มีเส้นตัดสองเส้น คือคุณทำกับเขาอ่ะหลายครั้งอ่ะนะคะ ทำให้เขาอกหัก ทำให้เขาผิดหวัง ทำให้เขาเสียใจ นอกใจเขาก็ได้นะ ถ้าไม่ได้นอกใจเขาก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนพูดจาทิ่มแทง ทำร้ายจิตใจเขา ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณก็ทิ้งเขาไป ทีนี้ในฝั่งของเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่รักจริง เขาเป็นคนที่รักฝังใจนะคะ เส้นเนี้ย เป็นคนที่รักจริง เป็นคนที่รักแล้วฝังใจ เขาก็ยังยึดมั่น ยึดมั่นในคำสัญญาที่คุณให้ไว้ มันก็เลยกลายเป็นว่าในอดีตชาติน่ะ ทำคุณไป คบกันอ่ะ เป็นคู่รักกันเนี่ยแหละ แล้วก็ไปนอกใจเขาไปทิ้งเขา หรือถ้าไม่ได้นอกใจก็ไปพูดจาแบบทำร้ายจิตใจเขา แล้วก็ทิ้งเขาไป แต่ตัวเขายังรัก ยังฝังใจ ยังไม่เปลี่ยนแปลง มันก็เลยผูกติดผูกพันกันมาเป็นวิบากกรรม เป็นกงเกวียนกรรมเกวียนนั่นเอง และความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่เลิกกันไป ยังจะต้องวนเวียนกลับมาเจอกันอีกไหม อ่ะ ดูซิ และการที่เรากับเขาจบกันครั้งนี้จะได้วนเวียนกลับมาไหม คุณเชื่อในลางสังหรณ์ Sixth Sense หรือไม่ ถ้าคุณมีลางสังหรณ์ว่าเขายังไม่ได้ไปไหนหรอก เขากำลังจะวนเวียนกลับมา บอกเลยว่าครั้งนี้ลางสังหรณ์ของคุณจะแม่นยำ เขาคนนั้นน่ะที่คุณกับเขาได้จบกันไปนะคะ ไพ่ใบนี้คือการจบ มีการเลิกลานะคะ แล้วก็มีการแยกทางกันไป มีการ เขาเรียกว่ามีการแยกจาก เพราะเห็นไหมคะว่าเส้นชีวิต เส้นชีวิตมันแยกจากกันนะคะ แต่คุณเห็นไหมว่าถึงเส้นชีวิตสองเส้นนี้จะแยกจากกัน แต่มีจุดที่ดามซ้อน มีจุดที่มาบรรจบกัน ไพ่ใบนี้บอกว่าทุกการพลัดพราก ทุกการจากลา เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว หลังจากการพลัดพรากนั้น มันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้น นั่นหมายถึงว่าที่คุณกับเขามีเวรกรรมผูกพันกันมา มันกำลังจะผ่านพ้นไป มันกำลังจะหมดสิ้นนะคะ พันธสัญญาที่เคยผูกมัดกันมาที่คุณไปทำเขาเสียใจแล้วเขาได้เหมือนอธิษฐานจิตน่ะ ชาตินี้เขาได้มาทำแล้ว ก็คือได้มาทำให้คุณเจ็บปวดซ้ำๆนะคะ เจ็บปวดซ้ำๆ และครั้งนี้เขาก็ได้ทิ้งคุณไป แต่เขาบอกไพ่ใบนี้บอกว่าทุกการพลัดพราก เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้น เขาคนนั้นน่ะจะกลับมานะคะ จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะกลับมาพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าเป็นคนคุยเขาจะกลับมาให้ความชัดเจน ถ้าเป็นแฟนเขาจะมองต่อยอดไปถึงการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ วางแผนแต่งงาน แต่ถ้าในกรณีที่เป็นครอบครัวอยู่แล้ว เขาก็จะกลับมาทำให้ครอบครัวมั่นคง แข็งแรงขึ้นนะ หรือโฟกัสไปที่เรื่องการทำธุรกิจร่วมกันนะคะ การสร้างความเติบโตไปร่วมกันนะคะ ทีนี้สิ่งที่หมออยากจะแนะนำนะคะ แก้ดวงในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องเหมือนชดใช้กรรมด้วยการยอมเสียของรัก อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณรักมากๆ ให้คุณเอาสิ่งนั้นน่ะแบบสละออกไป ยกตัวอย่างเช่นอะ ถ้าตาม ถ้าตามรูปเนี้ย คุณมีแหวน แหวนวงหนึ่งที่คุณรักมากๆ ให้คุณขาย ขายแหวนวงนั้น อันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างนะ ไม่จำเป็นต้องทำตาม หรือบางคนบอกว่า เอ่อ มีเสื้อผ้า มีสิ่งของที่รักมากๆ รักแบบชนิดที่เรียกว่าใครขอก็ไม่ให้ ให้คุณเอาสิ่งของของรักของคุณชิ้นนั้นน่ะไปบริจาค นะคะ เพื่อเป็นการแก้ดวงนะคะ หรือบางคนอย่างเช่นผมยาวยาวมาก รักผมมากไม่อยากตัด ก็เลยไปตัดผมอ่ะบริจาคให้มูลนิธิที่เขาต้องใช้ผมอะเนาะ ค่ะ คือหมอแค่ให้ keyword สรุปสั้นๆ การแก้ดวงติดกรรมที่คุณไปทำให้เขาหรือใครๆในอดีตชาติเสียใจอะ สละของรัก นะคะ ของรักที่มีราคาก็ขายไปซะนะ หมอไม่ได้บอกให้ไปเอาบริจาคฟรีๆนะ แต่ถ้าของรักที่คุณรู้สึกว่าคุณรัก แต่มันก็อาจจะไม่ได้มีมูลค่าสูง ก็นำไปบริจาคนะคะ เพื่อเป็นการแก้ดวง เป็นการเสียของรักนะคะ เพื่อให้คุณหลุดพ้นกรรมตรงนี้ แล้วก็รอเวลาให้ดวงปรับเปลี่ยน เพราะในดวงของคุณกับเขายังไงตอนนี้มันก็ต้องแยกกันไปก่อน แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงหลังการเปลี่ยนแปลง คุณดูนะคะ หลังการเปลี่ยนแปลงมันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายของเอ่อช่องนัชจะ Natcha Magic Channel นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดหัวใจ ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ